สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะ พาไปดูนะครับสวนไม้พะยุงนะครับ ซึ่ง ผมปลูกไว้นะครับเมื่อปี 58 นะครับปีนี้ปัจจุบันก็ปี 63 นะครับ ก็ประมาณ 5 ปีกว่านะครับ ก็ ลักษณะต้นก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 กับ 4 กับ 5 3 ถึง 5 หรือถึง 6 เมตรประมาณนี้ได้นะครับ บรรยากาศในสวนก็ จะแบบร่มรื่นนะครับ มีนก มี มดแดงนะครับ มี แมลง มีสัตว์ที่เข้ามาอาศัยอยู่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าพื้นที่ ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนก็จะเป็น พื้นที่แห้งแล้งนะครับ ก็ จะปลูกมันสำปะหลังอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ล่าสุดนี้ก็จะเป็นปลูกเอาหวายมาปลูกนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันนะครับ ผมก็ได้เอาต้นไม้พะยุงนะครับ ปลูกทีแรกก็ ประมาณ เกือบพันต้นนะครับ ในพื้นที่ประมาณเกือบ3ไร่นะครับ ก็ตอนนี้ที่เหลือโตนะครับ ประมาณ 400 กว่าต้นนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีไม้เอาไม้พะยุง ไม่ใช่ครับ ไม้ยางนา แล้วก็เป็นไม้ยืนต้นนะครับ ที่มาปลูกแซม บ้างนะครับ ก็จะมีชิงชันอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับ มีน้อยนานะครับ เป็นไม้กินผลนะครับ ที่ได้ กินลูกนะครับ ตอนนี้ก็ ไม้พะยุงก็เริ่มที่จะ โตเต็มที่นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ผมปลูก ผมไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ ก็คือ ใช้ ฝากเทวดานะครับไว้นะครับ ฝากเทวดาไว้ ฝากเทวดารดน้ำพรวนดินให้นะครับ ก็ถือว่าไม่ตายเลยนะครับ ไม้พะยุง เพราะว่าโตแล้วนะครับ โตประมาณเกือบ 5-6 เมตรได้แล้ว ตอนนี้พยายามที่จะหาไม้อย่างอื่นนะครับ มาลงเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นไม้สักนะครับ ไม้สัก ยางนาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เป็นไม้ที่กินได้นะครับ เป็นมะม่วง เป็น ลำไยทุเรียนอะไรเราเอามาปลูกแซมได้นะครับ ระหว่างที่เรารอไม้โตเราก็สามารถที่จะได้กิน ไม้ที่เป็นผลไม้ได้นะครับผม ครับ ผมลืมบอกพิกัดที่ปลูกนะครับ ปลูกอยู่ในพื้นที่นะครับ อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนครนะครับ ก็ ซึ่งต้องบอกว่าไม้พะยุงนะครับ ในแถวภาคอีสานนี่ก็จะเหมาะแก่การเพาะปลูกมากนะครับ ดินร่วนปนเหนียวนะครับ น่าจะชอบเป็นพิเศษนะครับไม้พะยุงจะชอบแบบนี้ ถ้าเราได้ต้นพันธุ์ที่ดีนะครับ มีน้ำลดนะครับบำรุงลดน้ำมีไม้พะยุงเลยโอ้โห จะโตเร็วมากๆเลยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวมีข้อมูลติดตามหรือว่าที่น่าสนใจเดี๋ยวเกี่ยวกับไม้พะยุงหรือไม้ป่านะครับ จะเอามาลงใน YouTube ให้ดูอีกนะครับ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ